มันว่าใครมาเจอคลิปนี้ครับคุณถูกดึงดูดแล้วกันนะครับและหัวข้อในวันนี้ก็คือคุณกำลังดึงดูดอะไรนะครับ พลังงานของการดึงดูดนะครับคือ คุณร้องขอคุณเชื่อและคุณได้รับนะครับและสิ่งที่ผมเห็นในไพ่เลยนะครับมันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณดึงดูดเนาะถ้าคุณ คิดเรื่องนานนะครับคิดเรื่องเงินคิดเรื่องตำแหน่งคิดเรื่องการปรับโยกย้าย ตำแหน่งเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ มันก็มีโอกาสเหล่านั้นเข้ามา เงินตำแหน่งเงินโบนัสนะครับหรือเงินพิเศษพิเศษอะไรบางอย่างที่มันมาจาก การทำของคุณ มันมาจาก น้ำพักน้ำแรงของคุณนะครับคุณกำลังดึงดูดการช่วยเหลือทางการเงินอยู่ก็ได้หรือคุณอาจจะกำลังดึงดูดคนที่ต้องการการช่วยเหลือทางการเงินจากคุณมันมีไพ่ตื่นรู้ขึ้นมาคือหนทางบางอย่างเนาะใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ มันรู้สึกว่า จำเจรู้สึกเบื่อรู้สึกว่า อยู่ในที่ที่มันไม่ใช่สำหรับคุณเนี่ยมันมีพลังงานของการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา ใครที่รู้สึกว่าคุณเฮ้ยทำไมการเงินมันไม่โฟลการเงินมันติดขัดมันไม่คล่องอยากให้คุณสำรวจเนาะความเชื่อทางการเงินของคุณด้วยเพราะว่าไพ่ตื่นรู้ มากับไพ่ที่เหมือนโดนกักตัวครับผู้หญิงที่อยู่ในกรงนะครับแล้วก็ ไพ่ที่เป็นไพ่ของการแบ่งปันเนี่ยนะครับไพ่ใบเนี้ยนะครับ ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะของคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่พอเงินไม่พอใช้ไม่พอหรืออะไรแบบนั้นเน้นการตื่นรู้ในพลังงานของคุณเลยคือคุณเป็นพลังงานคุณเป็นก๊อดคุณเป็นผู้สร้าง เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณและสิ่งที่คุณดึงดูดอ่ะมันก็มาจากสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณสร้างในจิตใต้สำนึกหรือในความเชื่อของคุณ สำหรับบางคนอาจจะเป็นการดึงดูดโอกาสตำแหน่งเนาะอย่างที่ผมบอกแล้วก็ ไพ่หมุนเวียนมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการโยกย้ายเกิดขึ้นมาวัฏจักรใหม่ของชีวิตบางอย่างนะครับเกิดขึ้นมาในไพ่ใบนี้ดูมีความภูมิฐานเนาะ ผมมองว่าไพ่ใบนี้คือ Page of Pentacles โอกาสการเติบโตทางการเงินการลงทุนหรือการมองหาช่องทางการลงทุนใหม่ๆสำหรับคุณก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินไม่ดีไม่โฟลว์อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกเลยคือเราอาจจะต้อง กล้าที่จะซื้ออะไรบางอย่างให้ตัวเราอะที่มันเป็นของที่มันอาจจะเป็น ของที่คุณอยากได้จริงๆแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันราคาแพงไป คุณซื้อมันไม่ได้หรอกอะไรแบบเนี้ยนั่นแสดงว่าคุณกำลังสร้างความเชื่อแบบนั้นขึ้นมาว่าคุณซื้อมันไม่ได้ แต่ถ้าคุณลองซื้อมันดูแล้ว ลองรู้สึกว่าเฮ้ยเงินที่คุณหามามันคุ้มค่ากับสิ่งนี้และสิ่งนี้มันคุ้มค่ากับชีวิตของคุณ มันก็ได้นะครับความอบอุ่นขึ้นมาผมมองว่า ในพลังงานของความอบอุ่นเนี่ยมันคือความรู้สึกว่า คุณได้รับการปลอบโยนคุณได้รับการบำบัดคุณได้รับการฮีลลิ่งอะไรแบบนี้เนาะเหนือสิ่งอื่นใดผมมองว่าคุณกำลังดึงดูด อะไรที่มันใช่ตรงกับพลังงานของคุณเข้ามานะครับ ดังนั้นอะไรที่มันใช่ตรงกับพลังงานของคุณ ทั้งดีและไม่ดี คุณดึงดูดได้ทั้งสอง อย่าลืมนะครับ คุณดึงดูดพลังงานได้ทั้งสองกฎแรงดึงดูดทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ การช่วยเหลือเป็นที่รักในที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลย คนที่ไม่ดีในที่ทำงานหรืออะไรบางอย่างอาจจะถูกกระเด็นไปเนาะคนที่ไม่ดีคนที่แบบ ไม่ได้สอดคล้องกับพลังงานของคุณนะครับ คุณอาจจะถูกดีดออกมาหรือเขาอาจจะถูกดีดออกไปก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากกดติดตาม ช่อง Tarot Knowledge Oracle ไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ